ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่มีประสบการณ์เลวร้ายกับสวนสนุกกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Mixke ff นะครับผม นี่ครับเราจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า CanivalTycoon นะครับที่ตอนนี้กำลังโด่งดังมากเลยนะ นะครับผม เป็น map ที่ได้รับความนิยมอย่างเยอะเลยนะ ครับวันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูกันนะท่านผู้ชม โอ้แล้วเกิดมาเราก็มีเงินศูนย์ เราต้องมาทำอะไรอ่ะ ซื้อเนาะ โอเคมันทำเงินทีละบาท มันคุ้มไหมเนี่ยเฮ้ยทำเงินทีละบาท โอเคนะครับเราขยายพื้นที่ละ พื้นที่กว้างอยู่นะท่านผู้ชม คุณผู้ชมเขาสร้างกันไปไกลแล้วอะ เราก็ต้องสร้างบ้าง โอเค นี่คืออะไรท่านผู้ชม teleport อะไรวะ ปรับ buy pot อ๋อ นี่เหรอที่จะมีของสร้างเยอะๆ ผมสร้างอันนี้ดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะ buy backpack backpack
พูด backpack พูด
<laughs> backpack โอเค ซื้อแล้วก็ซื้อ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  ซื้อยาคู ตีดไม่ใช่แล้ว โอเคนะท่านผู้ชม อันนี้คืออะไรอ่ะ Buy ticket shop ซื้อดิ อ๋อท่านผู้ชมเจ้านี่เป็นคนที่เราจ้างมาครับแรงงานเถื่อนจากนรกนะครับ เราจ้างมาเองนะ แรงงานเถื่อนจากนรก ผู้ชมครับเราสามารถเล่นเครื่องเล่นได้ไหมเล่นได้เหรอไหนลองเล่น เล่นยังไงวะ เล่นยังไงท่านผู้ชม ตายลงห่วงเหรอ งั้นก็ ไป ไม่ไงผมบอกแล้วผมว่าเก่ง นี่ท่านผู้ชมอีกตาหนึ่ง
Nope.
โอ้ไม่เก่งแล้ว เอ้ยผมบอกแล้วผมเก่งโอเคนะเราไปเครื่องเล่นต่อไปกัน โอ๊ยออกดิ ใครอะ เฮ้ยมีกระเทยตัวหนึ่งเข้ามาสวนสนุกผมละ อุ้ยคนรวยคนรวยคนรวย ไม่ใช่ผมเจอคนรวย <gasps> คนรวยโห buy area ที่สำคัญของสวนสนุกไม่ใช่เครื่องเล่นแต่เป็นของตกแต่งนะคะท่านผู้ชมทุยไม่ใช่แล้ว เราจะเอาอะไรดี ร้านเบอร์เกอร์ร้านเครื่องดื่มเอาอันนี้ดีกว่า ซื้อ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  สวัสดีคุณเกต ผมรู้สึกว่าค่าเงินเกมนี้มันก็แพงอยู่นะ ผมยังสงสัยอยู่เลยว่าร้านนี้มันคือร้านอะไรวะ เดี๋ยวค่อยดู สวัสดีครับ คุณชุดสูท อุ้ยเท่จัดอะเท่จัด อ๋อ ร้านผ้าพันคอ
Okay.
โอเคนะ เราต้องไปซื้อของเล่นอันใหม่ เอาอันนี้ ร้านป๊อปคอร์นนะครับ นอกจากจะมีความบันเทิงแล้วก็ต้องมีของกินไว้กินด้วยนะ
Nope.
เพราะว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันจะเบื่อนะครับ เราต้องมีของกินควบคู่ไปด้วยนะ ไม่น่ากินได้เนาะ อันนี้คืออะไร โบลิ่งแล้วกัน
2 hours later.
โอ้ย เล่นเลย แบบนี้นี่เอง ฮึบ ปุ้ย ไม่ล้มว่ะ โบลิ่งไม่ล้ม ฮึบ เอ้ย ล้มอยู่ ล้มอยู่ ปึ๊บ ตรงกลาง ตรงกลาง เราต้องมองจากหัว <laughs> เราต้องมองจากขนนกบนหัวนะท่านผู้ชม ฮึบ เออ ล้มเกือบหมดเลย เราต้องมองจากขนนกบนหัว โอ้ โดนทีเดียว ฮึบ โอเคนะท่านผู้ชม พอละ พอละ ปั๊บ ร้านแมส โอเคนะท่านผู้ชม เราก็จำเป็นต้องซื้อนะครับ เพราะว่าร้านแมสเนี่ยเป็นร้านที่สำคัญมาก เพราะว่าท่านผู้ชมก็รู้อยู่นะว่ายุคนี้ยุคโควิดเนาะ แล้วก็นายกบ้านเราก็ เอ้ย ไม่ใช่ เราเล่น เราเล่น แล้วรัฐบาลบ้านเราก็มันโง่เนาะ เราก็ต้องใส่แมสไว้นะครับ เพราะว่าไม่มีใครช่วยเราได้เนาะ ตัวเราเองเนาะ โอเคเนาะ เราก็ต้องมาเก็บเงินต่อครับ อย่ายุ่งเรื่องการเมืองเยอะนะครับ เดี๋ยวตำรวจมาจับ FBI Open Up นะครับ
FBI, open up!
ระวังด้วย อย่าพูดเยอะนะครับ ถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์ อย่าพูดถึงเรื่องนายกและการเมืองเยอะนะจ๊ะ ระวังโดนจับเด้อ โอ้ย มีหน้ากากอันนี้ด้วย หน้ากากของดีมอะใช่ไหม เออ น่าจะใช่ ของร้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีของเล่นเลยเนาะ บอลลูนดาร์ทเดซึง อันนี้ก็ได้ ไป อะไรไหมล่ะเนี่ย อันนี้อะไรอะ ลิงโทส ไอ้ที่โยนเหรอ เออ ใช่ใช่ เราต้องสังเกตจากขนนกบนหัวนะ โอเค ปั๊บ ปุ๊บ โอ้ ไม่ลงเลยอะ ปั๊บ ไม่ลง ปึ๊บ เออ ปุ๊บ งั้นเราก็ต้องไปไกลกว่านี้ เออ ท่านผู้ชมครับไปดูเครื่องเล่นต่อไปกัน อุ้ยร้านตุ๊กตาหมี อุ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย มันจะไปไหนเนี่ย จะไปทะเลเหรอ ปล่อยให้ไหลไป
ปล่อยให้ไหล ไป
น่ารัก สวัสดีหมี สวัสดี โอ้ สวัสดี ไม่ใช่ละ มิกกี้เมาส์ละ อะไรวะเนี่ย ท่านผู้ชม ชิงช้าสวรรค์เนาะ คืออะไรอะ เออ ใช่ ชิงช้าสวรรค์ ผมว่าคนน่าจะเล่นเยอะนะ ชิงช้าสวรรค์เนี่ย ปั๊บ เล่นได้ปะ ผมขอเล่นหน่อย อุ้ย เอาจริงๆป่ะ ในชีวิตจริงนะ ผมแบบขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้วแบบมึนหัวมาก คือผมต้องพกยาดมไว้ด้วยทุกทีเลย ถ้าผมจะขึ้นอ่ะ โอเคเนาะ เราไปดูเรื่องต่อไปกัน โอ้ย แล้วทำไมกูติดวะ เออ คุณผู้ชมครับ อันนี้มันบิวแพร ที่ต่อไปเหรอ น่าจะ ขยายพื้นที่เพิ่มนะ จากที่ผมอ่าน โอเค ปึ๊บ ปั๊บ อุ้ยที่เก็บเงินอันใหม่ ที่เก็บเงินอันใหม่เหรอเนี่ย อ๋อ สงสัยมันจะเป็นแบบที่ย่นระยะเวลามั้ง ไม่รู้สิ สวนสนุกเรานี่ใหญ่จริงๆเลย โอ้ ราคา 3,800 เนาะ เราจะเอาร้านอะไรดี ร้านวัฟเฟิล ร้านกาแฟ ร้านไอศครีม เอากาแฟก็ได้ เพราะว่าคนเขาชอบกินกาแฟเยอะไง
Okay.
ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ มันก็ยังผ่านเงินเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ปึ๊บ สวัสดีคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงคนสวย แล้วมันใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ สวัสดีคุณผู้หญิง ซื้อเลย ซื้อเลย ผมขอซื้อหน่อยนะ โอ้ กาแฟร้านนี้น่าจะอร่อยนะ แล้วทำไมมือไปอยู่ในกาแฟวะ แล้วกิน กินไม่ได้อีก 6,000 ซื้อ ร้านอะไรวะเนี่ย ฮบ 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 ปั๊บ ปั๊บ ไหนลองดิ ร้านอะไรเนี่ย ร้านอะไรไหนบอกหมอสิ เท็ดดี้แบร์ เฮ้ยไม่รู้ ทำไมต้องดัดเสียงคะท่านผู้ชม ทำไมต้องดัดเสียงด้วยล่ะ บายเกเนเจอร์โอ้อีกแล้ว ซื้อ ซื้อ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 คนรวยครับโทษทีเงินหมดแล้ว ผมยังจำชิงช้าสวรรค์ตอนนั้นได้อะเหมือนผมไม่อยากขึ้นอีกเลย จะบอกให้นะท่านผู้ชมชีวิตจริงผมเล่นบาสแบบเก่งมากแบบนักกีฬาจังหวัดนะล้อเล่นล้อเล่น ไม่ได้เก่งมากหรอกเล่นเฉยๆเล่นเล่นนะ เมื่อก่อนเล่นทุกวันเลยแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่า โควิดด้วยแหละแล้วก็ความขี้เกียจของผมด้วยนะ ไอ้ทำไม YouTube ไม่รู้ทำไมเว้ยคลิปล่าสุดมันปิดความคิดเห็นผมไอ้คลิปรีวิวคีย์บอร์ดอะ มันปิดทำไมก็ไม่รู้ คนอื่นเขาจะมาคอมเมนต์ก็ไม่ได้คอมเมนต์เนี่ย YouTube บ้าเอ้ย โอเคท่านผู้ชม เปิดร้านค้าแล้ว อะไรอะ ticket น่าจะเป็นไอ้แต้มที่เราเล่นได้นะท่านผู้ชม มันสามารถซื้อได้ด้วย งั้นผมซื้อลูก ทอสก็ได้นะ เพราะผมชอบไฟนะ อ่ะเทเลย นี่ระดับผมนะนักบาสระดับจังหวัดนี่ชูดไปแล้วเลยไปแล้วครับ ชูดไปแล้วครับนักบาสระดับจังหวัดเข้าไปแล้วนะครับ ชูดอีกทีนะครับนักบาสระดับจังหวัดเข้าไปแล้ว ชูดอีกทีครับนักบาสระดับจังหวัดหมดแรงนะครับ ชูดอีกทีครับนักบาสระดับจังหวัดไม่ลงครับ โอเคพอละ โอเคเราไปสร้างกันต่อไปกัน คืออะไรอ่ะท่านผู้ชม ที่เตะบอลเหรอ ซื้อนี้ดีกว่า วงเงินผมเยอะมากเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บ เงินไม่พอเกมมิ่งเฮ้ย ไอ้เป้าธนูนี้เหมือนผมเคยเห็นอยู่นะมันเป็นเกมในโทรศัพท์ปะใช่ใช่ใช่ เป้าแบบเนี้ยผมจำได้เลยมันเป็นหน้าปกเกมโทรศัพท์เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูปิ้งเห็นยังเนี่ยใช่เลย เกมแม่งกอเปล่าวะเนี่ย <laughs> แต่เกมเขาก็ทำดีนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม ผมจะไปสร้างของเล่นต่อนะเพราะเราเก็บเงินละ ขึ้นเนาะ เอ้ยสร้างไป เราจะมาทดลองเล่นกันเลยอ่ะกดเริ่ม เราจะใช้ขนนกบนหัวเป็นทิศทางเหมือนเดิมนะ ตรงนี้ ชูสุดแรง โอ้เกือบโดน ขนนกบนหัว ฮึบ เอออุ้ยมันไปติดตรงนั้นนะมัน ฮึบ อุ้ยเกือบโดนแล้วอ่ะ ไม่โดนไม่หยุดโดนไม่ นี่เราต้องใช้วิธีโกง ตรงนั้นแหละ โอ้ยมันไปติดอะไรตรงนั้นวะน่ะ โอเคท่านผู้ชมเครื่องเล่นนี้ก็พอก่อน สวัสดีผู้ชายมาเล่นเหรอ ใส่คนน่าจะมาเล่นแน่เลยใช่ไหม โอเคท่านผู้ชมเราลองมาเล่นกันเลย อะไร ดังดังสาวน้อยตกน้ำนี่ว่าใช่ไหม เออใช่สาวน้อยตกน้ำ เล่นดิ สาวน้อยแล้วนะผู้ชายแท้ๆนั่นน่ะ มันต้อง ดังให้ดูตรงไหนอ่ะให้ดูหน้ามันเหรอ ปั๊บ คุณผู้ชายผมต้องดังให้โดนตรงไหนอ่ะ มึงนี่อู้อะไรดีได้แต่กูตก โอ้ไม่ใช่พูดแบบนั้นนี่ หรือว่าปุ่มอยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชมน่าจะใช่เนาะ เอือด โอ้ย ปุ๊บ คุณผู้ชายผมขอโทษนะแต่คุณต้องตายละ ฮึบ โอ้คุณผู้ชาย คุณนี่จะทึกอึกทนเกินไปละ ปั๊บเออคุณผู้ชายตกแล้ว คุณผู้ชายตกน้ำ <laughs> โอ้ไม่เป็นไรท่านผู้ชม เราไปดูเครื่องต่อไปกันเลย เราควรทำอันไหนดีก่อน โดนัทก็ได้เพราะว่าผมชอบกินโดนัทดู ปั๊บ โอ้โดนัท มีอะไรบ้าง เราจะเอาอะไรดีร้าน candy ร้านเบอร์เกอร์ ร้านเบอร์เกอร์เรามียัง น่าจะมีแล้วแต่ผมก็ยังจะสร้างอีก เพราะว่าเราหน้าด้าน เลยเว้ย อุ้ยสวัสดี ขอเบอร์เกอร์หน่อย โอ้ยเบอร์เกอร์น่ากินอยู่ กินหน่อย กินไม่ได้อีก นุ๊บไปทำอะไรนะ ซื้อโอ้ย teddy bear นายมีเพื่อนแล้วนะ เพราะฉะนั้นนายก็ต้องตาย อยู่นิ่งๆไป เราเล่นนะ teddy bear ออกมา อะไรอ่ะ ดูดิ คืออะไร ไอ้จานหมุนเนาะจานบินเออจานบิน พนักงานพนักงานพนักงาน พนักงานครับพนักงานไม่มีพนักงาน ท่านผู้ชมพนักงานไม่มี หรือว่าเรายังสร้างไม่เสร็จกันแน่นะ โอเคนะท่านผู้ชมถ้า ผมจะจบมันที่จานบินนะท่านผู้ชมถ้าจานบินจบแล้วผมเลิกคลิปเลยเพราะว่าผมอัดมานานแล้วผมอัดมา3 เทคแล้วเนี่ยผมอัดไปจนมัน เยอะละเยอะเกินละ นะครับท่านผู้ชมคลิปนี้น่าจะเป็นคลิป Roblox ที่ผมอัดนานที่สุดนะ เพราะว่าผมอัดมามันครึ่งชั่วโมงละเนาะ ถ้าคนคูณ2มันก็จะอัดแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเขามีเงินเยอะเนาะ เอ๊ ไหนลองนั่งอุ้ยมึนหัวเลยมึนหัวเลย พอมองข้างบนมันอาจจะไม่มึนหัวนะผู้ชมแล้วเรามาลองมองมุมมองของลับ โอ้ my god นี่มันมึนหัวมากเลยนะ ดูดิ มันมึนหัวมากเลย ไม่โอ้ย ขึ้นอีกรอบนึงขึ้นอีกรอบนึง มันดิ เอ้ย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  นะครับท่านผู้ชมก็สำหรับแมปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบกดไลค์ชอบมากขอทำคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย